สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของข่าวเที่ยงเศรษฐกิจนะคะประเด็นทางด้านเศรษฐกิจวันนี้ติดตามเรื่องของเงินทุนเคลื่อนย้ายนะคะซึ่งก็ถือเป็นประเด็นที่ส่งผลกระทบต่อภาคการส่งออกและนำเข้าเนื่องจากว่าจะทำให้เกิดความผันผวนต่ออัตราแลกเปลี่ยนแม้ว่าล่าสุดการประชุมธนาคารกลางอังกฤษจะมีมติคงอัตราดอกเบี้ยที่ระดับร้อยละ ศูนย์จุดห้า เรียกว่าหักปากกาเซียนที่คาดว่าจะมีการปรับลดดอกเบี้ยลงเป็นครั้งแรกในรอบกว่าเจ็ดปีเพื่อช่วยอังกฤษรับมือกับผลกระทบที่เกิดจากการตัดสินใจถอนตัวออกจากสหภาพยุโรปหรือว่า Brexit นะคะแต่ก็ได้ส่งสัญญาณว่าอาจจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยในการประชุมเดือนหน้าก็เลยทำให้บรรยากาศการลงทุนในตลาดหุ้นนั้นคึกคักขึ้นแล้วก็ส่งผลให้ค่าเงินบาทอ่อนค่าลงเล็กน้อยโดยเช้านี้เงินบาทเคลื่อนไหวที่ระดับ สามสิบห้าบาท ห้าถึงเจ็ด สตางค์ต่อเหรียญสหรัฐนะคะขณะที่ธนาคารแห่งประเทศไทยหรือว่าธปท.ได้ให้ความสำคัญแล้วก็ติดตามกรณี Brexit อย่างใกล้ชิดค่ะโดยนายวิรไทสันติประภพผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยกล่าวว่าเนื่องจากจะทำให้เกิดปรากฏการณ์สองเรื่องในตลาดทุนเรื่องแรกก็คือความมั่นใจต่อเศรษฐกิจของอังกฤษและ อี ยู ที่ลดลงเพราะไม่มีใครรู้ว่าอนาคตจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างอย่างไรบ้างอีกเรื่องคือหลังสถานการณ์ดังกล่าวดูเหมือนว่าธนาคารกลางใหญ่ๆของโลกอาจจำเป็นต้องผ่อนคลายนโยบายการเงินเพิ่มเติมซึ่งจะทำให้ค่าเงินผันผวนสูงขึ้นเพราะว่าจะมีเงินทุนไหลเข้ามาในตลาดเกิดใหม่และตลาดหุ้นไทยแต่เป็นการไหลเข้ามาในช่วงสั้นๆดังนั้นจึงอยากส่งสัญญาณถึงผู้ประกอบการให้ความสำคัญกับการบริหารความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยนที่มากขึ้น ขณะที่ธนาคารแห่งประเทศไทยได้มีการจัดตั้งกลุ่มงานใหม่ขึ้นมาดูแลเสถียรภาพการเงินเพื่อทำหน้าที่ติดตามดูความเปราะบางในระบบการเงินติดตามความเสี่ยงเศรษฐกิจจากทั้งในและต่างประเทศที่อาจส่งผลต่อความเปราะบางของระบบการเงินและอาจทำให้เกิดการสะสมความเปราะบางขึ้นซึ่งหน่วยงานนี้ก็ต้องตรวจจับสัญญาณความเสี่ยงให้ทันแล้วก็ป้องกันไม่ให้ปัญหาต่างๆนั้นเกิดขึ้นค่ะ ส่วนบรรยากาศวันแรกของการลงทะเบียนผู้มีรายได้น้อยเพื่อรับสวัสดิการของรัฐที่สาขาธนาคารกรุงไทยมีประชาชนมาลงทะเบียนอย่างคึกคักนะคะขณะที่กระทรวงการคลังคาดว่ามีผู้มาลงทะเบียนจนถึงวันที่ สิบห้า สิงหาคมนี้ไม่ต่ำกว่า ห้า ล้านคนขณะเดียวกันประชาชนก็ยังถือโอกาสลงทะเบียนระบบพร้อมเพย์พร้อมกันไปด้วยเลยค่ะ การลงทะเบียนผู้มีรายได้น้อยเพื่อรับสวัสดิการของรัฐผ่าน สาม สถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐในส่วนของสาขาของธนาคารกรุงไทยทั่วประเทศได้จัดระบบการลงทะเบียนผู้มีรายได้น้อยควบคู่ไปกับการลงทะเบียนการโอนเงินและรับโอนเงินแบบใหม่หรือว่าพร้อมเพย์แยกออกจากการทำธุรกรรมทางการเงินด้านอื่นๆเพื่อให้ประชาชนได้รับความสะดวกในการเข้ามาลงทะเบียนด้วยความรวดเร็ว โดยวันแรกของการลงทะเบียนผู้มีรายได้น้อยเป็นไปอย่างคึกคักนะคะโดยเฉพาะธนาคารกรุงไทยสาขาตลาดห้วยขวางที่มีผู้มาลงทะเบียนจำนวนมากตั้งแต่ช่วงเช้าโดยมีเจ้าหน้าที่ของทางธนาคารคอยอำนวยความสะดวกในการทำความเข้าใจในขั้นตอนและหลักฐานในการใช้ลงทะเบียน โดยส่วนใหญ่ประชาชนที่เดินทางมาลงทะเบียนผู้มีรายได้น้อยก็จะลงทะเบียน ควบคู่ไปกับการลงทะเบียนระบบพร้อมเพย์ด้วยเลยค่ะสำหรับโครงการลงทะเบียนผู้มีรายได้น้อยเพื่อรับสวัสดิการของรัฐก็จะเปิดให้ประชาชนเริ่มลงทะเบียนในวันนี้วันแรกนะคะไปจนถึงวันที่ สิบห้า สิงหาคมนี้ค่ะคุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์ลงทะเบียนเพื่อรับสวัสดิการก็จะต้องเป็นบุคคลสัญชาติไทยอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไปว่างงานหรือว่ามีรายได้ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อปีผู้ลงทะเบียนจะต้องยินยอมเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลด้วยนะคะอย่างเช่นรายได้การถือครองทรัพย์สินหนี้สินคงค้างเพื่อให้รัฐบาลนั้นมีข้อมูลไว้ใช้ทำสวัสดิการที่เหมาะสมในอนาคต ทั้งนี้กระทรวงการคลังยืนยันว่าข้อมูลดังกล่าวจะถูกเก็บเป็นความลับค่ะโดยผู้ลงทะเบียนต้องนำบัตรประจำตัวประชาชนมาแสดงตัวเพื่อกรอกข้อมูลสามารถยื่นลงทะเบียนได้ที่สถาบันการเงินทั้งสามแห่งได้แก่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกส.ธนาคารออมสินและธนาคารกรุงไทยคาดว่าจะมีประชาชนมาลงทะเบียนไม่ต่ำกว่า ห้า ล้านคน การยางแห่งประเทศไทยเดินหน้าแนวทางประชารัฐด้านยางพารานะคะจัดงานครบรอบหนึ่งปีโชว์ผลงานวิจัยต้นทางกลางทางและปลายทางพร้อมนิทรรศการยางพาราทั้งระบบและก็มีการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ยางพาราสินค้าดีจากเกษตรกรชาวสวนยางทั่วประเทศค่ะ นายธีทัศน์สุขสะอาดผู้ว่าการการยางแห่งประเทศไทยหรือว่ากยท.กล่าวว่าตลอดระยะเวลาหนึ่งปีกยท.ได้ส่งเสริมและให้ความช่วยเหลือเกษตรกรและผู้ประกอบการยางรวมทั้งดำเนินโครงการตามแนวทางพัฒนายางพาราทั้งระบบครบวงจรอย่างเช่นโครงการควบคุมปริมาณการผลิตลดต้นทุนการผลิตโครงการผลิตเพื่อเสริมรายได้ในสวนยางตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงโครงการสนับสนุนสินเชื่อผู้ประกอบการผลิตภัณฑ์ยางเพื่อใช้ในการขยายกำลังการผลิตควบคู่กับการตลาดทั้งในประเทศและต่างประเทศรวมทั้งโครงการเร่งด่วนที่ให้ความช่วยเหลือชาวสวนยางรายย่อยอย่างเช่นสร้างความเข้มแข็งให้แก่เกษตรกรชาวสวนยางโครงการส่งเสริมการใช้ยางในหน่วยงานภาครัฐขณะเดียวกันกยท.ยังทำ เอ็ม โอ ยู โครงการจัดการสวนยางอย่างยั่งยืนตามมาตรฐานสากลกับบริษัทสยามฟอเรสต์แมเนจเมนต์จำกัดและสถาบันเกษตรกรตามแนวนโยบายประชารัฐด้วยนะคะเพื่อร่วมกันพัฒนาไม้ยางพาราเพิ่มมูลค่าและก็สร้างเกณฑ์การจัดการสวนยางอย่างยั่งยืน สำหรับกิจกรรมในงานสถาปนาครบรอบหนึ่งปีก็จะเน้นให้ความรู้ควบคู่กับการสร้างโอกาสในการหารายได้ด้วยการแปรรูปผลิตภัณฑ์ยางพารานำเสนอผลงานวิจัยกยท.จากต้นทางสู่ปลายทางภายในงานยังจำหน่ายสินค้าและผลิตภัณฑ์ยางของดีเจ็ดเขตของกยท.ด้วยนะคะอย่างเช่นหมอนยางสับปะรดภูแลแล้วก็ครีมมะขามค่ะก็เรียกว่าเป็นสินค้าดีมีคุณภาพทั้งนั้นเลยนะคะ ส่วนบรรยากาศการลงทุนในวันทำการสุดท้ายก่อนหยุดยาวตลาดหุ้นไทยยังบวกขึ้นต่อเนื่องนะคะใกล้แตะแนวต้านสำคัญที่ หนึ่งพันห้าร้อย จุดรับกระแสเงินทุนต่างชาติขณะที่การซื้อขายตลาดหุ้นสหรัฐเมื่อคืนที่ผ่านมาปรับเพิ่มขึ้นทุกกระดานค่ะขานรับการประชุมธนาคารกลางอังกฤษที่ส่งสัญญาณว่าอาจจะมีการปรับลดดอกเบี้ยในการประชุมเดือนหน้าแม้ว่าการประชุมเมื่อวานนี้จะตัดสินใจคงอัตราดอกเบี้ยไว้ก่อนก็ตามค่ะโดยดัชนีดาวโจนส์นะคะปรับตัวเพิ่มขึ้นไปได้ถึง หนึ่งร้อยสามสิบสี่จุดสองเก้า จุดไปปิดที่ระดับ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยหกจุดสี่หนึ่ง จุด NASDAQ ยืนเหนือ ห้าพัน จุดหลังบวกขึ้นมา ยี่สิบแปดจุดสามสาม จุดและดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ขยับขึ้นมา สิบเอ็ดจุดสามสอง จุดค่ะ ข้ามมาดูฝั่งตลาดหุ้นเอเชียกันบ้างค่ะวันนี้เคลื่อนไหวสดใสตามตลาดสหรัฐดัชนีนิกเกอีตลาดหุ้นโตเกียวปิดภาคเช้าพุ่งขึ้นมา หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าจุดเจ็ดสี่ จุดแตะที่ระดับ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้าจุดหกสาม จุด ฮั่งเซ็งตลาดหุ้นฮ่องกงเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยสามสิบสี่จุดสามสาม จุด ขณะที่เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนยังคงขยับลงต่อเนื่องอีก หนึ่งจุดหกสี่ จุดค่ะส่วนตลาดหุ้นไทยเคลื่อนไหว ปรับตัวขึ้นตามภูมิภาคนะคะล่าสุด สิบสองนาฬิกายี่สิบนาทีดัชนีอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่จุดแปดสี่ จุดปรับเพิ่มขึ้นมา หกจุดหนึ่งห้า จุดด้วยมูลค่าการซื้อขายที่ค่อนข้างหนาแน่นค่ะ สองหมื่นเก้าพันสองร้อย ล้านบาท ด้านสถานการณ์ราคาน้ำมันดิบที่ตลาดไนเม็กซ์ของสหรัฐปรับเพิ่มขึ้น เก้าสิบสาม เซนต์ปิดตลาดที่ระดับ สี่สิบห้า เหรียญ หกสิบแปด เซนต์ต่อบาร์เรลหลังดอลลาร์อ่อนค่าลงส่วนน้ำมันดิบเบรนท์ที่ตลาดลอนดอนเพิ่มขึ้นมาได้ หนึ่ง เหรียญ สิบเอ็ด เซนต์ค่ะราคาขึ้นไปปิดที่ สี่สิบเจ็ด เหรียญ สามสิบเจ็ด เซนต์ต่อบาร์เรล ปิดท้ายกันที่ราคาทองคำในประเทศวันนี้ขยับลงไปอีก ห้าสิบ บาทต่อบาททองคำนะคะตามราคาทองในตลาดโลกราคาทองคำแท่งที่ร้านทองรับซื้อคืนอยู่ที่บาทละ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทขายออกบาทละ สองหมื่นสองพันห้าสิบ บาทส่วนทองรูปพรรณขายออกอยู่ที่บาทละ สองหมื่นสองพันห้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะ สำหรับตลาดหุ้นไทยวันนี้นักวิเคราะห์ประเมินว่ามีโอกาสปรับตัวขึ้นไปทดสอบระดับ หนึ่งพันห้าร้อย จุดนะคะจากแรงหนุนบรรยากาศตลาด ตลาดหุ้นในต่างประเทศที่ต่างบวกกันทั่วหน้าแต่ก็อาจเจอแรงขายทำกำไรออกมาได้เนื่องจากว่าวันนี้จะเป็นวันทำการสุดท้ายก่อนที่จะหยุดยาว สี่ วันแล้วก็ตลาดก็ได้มีการปรับขึ้นไปเกือบ หนึ่งร้อย จุดในช่วง สาม สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะก็ขอให้ระมัดระวังในเรื่องของการซื้อขายแล้วก็โชคดีกับการลงทุนทุกท่านค่ะทั้งหมดเป็นประเด็นทางด้านเศรษฐกิจที่นำมาฝากกันนะคะช่วงต่อไปติดตามพยากรณ์อากาศกับคุณจันทิมาศิลชาติส่วนดิฉันลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ